겨울에 가고 봄이 찾아오죠.
Hydrological Model Analysis การเติมเต็มพื้นที่ด้วย Fill เปิดไฟล์งาน IDW ขึ้นมา แล้วสร้างโฟลเดอร์ใหม่ คลิกขวา New Folder ตั้งชื่อว่า Hydro จากนั้นเปิดคำสั่ง Fill โดยไปที่แถบ Arc Toolbox Spatial Analysis Tool Hydrology เลือกคำสั่ง Fill ช่อง Input เลือก IDW ช่อง Output Raster ตั้งชื่อ แล้วกด Save เมื่อเรียบร้อยแล้วกดโอเค รอประมวลผล เมื่อเรียบร้อยแล้วจะได้ดังภาพ สังเกตข้อมูลตัวเลขพื้นที่ จะมีการเปลี่ยนแปลงไป ทิศทางการไหล เปิดคำสั่ง Flow Direction โดยไปที่แถบ Arc Toolbox Spatial Analysis Tool Hydrology แล้วเปิดคำสั่ง Flow Direction ช่อง Input ใส่ Fill ช่อง Output ตั้งชื่อ แล้วกด Save เมื่อเรียบร้อยแล้วกดโอเค รอประมวลผล เมื่อประมวลผลเสร็จจะได้ผลลัพธ์ดังภาพ ตัวเลขในกรอบ จะแสดงทิศทางการไหล 1 คือทิศตะวันออก 2 ทิศตะวันออกเฉียงใต้ 3 4 ทิศใต้ 8 ทิศตะวันตกเฉียงใต้ 18 ทิศตะวันตก 32 ทิศตะวันตกเฉียงเหนือ 64 ทิศเหนือ และ 128 ทิศตะวันออกเฉียงเหนือ การไหลสะสม เปิดคำสั่ง Flow Accumulation โดยไปที่ Arc Toolbox Spatial Analysis Tool Hydrology แล้วเปิดคำสั่ง Flow Accumulation ในช่อง Input ใส่ Flow ที่ช่อง Output ตั้งชื่อ กด Save ที่ช่อง Output Data เลือกเป็น Integer จากนั้นกดโอเค รอประมวลผล เมื่อประมวลผลเรียบร้อยแล้วจะได้ผลลัพธ์ดังภาพ บริเวณสีเข้มแสดงว่ามีการไหลสะสมมาก ปริมาณการสะสมแปรผันกับสี ลำน้ำสายรองจะมีสีอ่อน ลำน้ำสายหลักจะมีสีเข้ม ลำดับของลำน้ำ เปิดคำสั่ง Stream Order โดยไปที่ Arc Toolbox Spatial Analysis Tool Hydrology จากนั้นเปิดคำสั่ง Stream Order ตั้งค่าดังนี้ แบบที่ 1 ช่อง Input ใส่ flow _acc ช่อง Output ตั้งชื่อ กด Save ช่อง Input Flow ใส่ Flow ที่ช่อง Method of Stream ตั้งค่า เมื่อเรียบร้อยแล้วกดโอเค รอประมวลผล เมื่อประมวลผลเรียบร้อยแล้ว จะได้ผลลัพธ์ดังภาพ จัดลำดับลำน้ำได้ 8 ลำดับ ลำดับน้ำที่มีค่าสูงสูงแสดงว่าค่าการสะสมมาก การจัดแบบที่ 2 เปิดคำสั่ง Stream Order ช่อง Input ใส่ flow_acc ช่อง Input Flow ใส่ flow ช่อง Output ตั้งชื่อ กด Save ที่ช่อง Method of Stream ตั้งค่า แล้วกดโอเค รอประมวลผล เมื่อประมวลผลเสร็จจะได้ผลลัพธ์ดังภาพ ทำการแปลงเป็นเวกเตอร์ โดยใช้คำสั่ง Stream to Feature ที่ Arc Toolbox เลือก Stream to Feature ช่อง Input ตั้งค่า ช่อง Input Flow ใส่ Flow ช่อง Output ตั้งชื่อ กด Save เมื่อเรียบร้อยแล้วกดโอเค รอประมวลผล เมื่อประมวลผลเสร็จจะได้ผลลัพธ์ดังภาพ ทำการเลือกลำน้ำสายหลักโดยเปิดตาราง Attribute คลิกขวาที่ชั้นข้อมูล Stream เลือก Open Attribute จะได้ตารางขึ้นมา เปิดคำสั่ง Select by Attribute ขึ้นมา ใส่สูตร ดับเบิลคลิกที่ Grid Code มากกว่าเท่ากับ 5 เมื่อเรียบร้อยแล้วกด Apply จะได้ทั้งหมด 17,531 สาย เมื่อค้นหาเรียบร้อย บนชั้นข้อมูลจะแสดงลำน้ำที่ค้นหาเจอ ทำการ Export โดยคลิกขวาที่ชั้นข้อมูล เลือก Data Export Data จะได้หน้าต่าง Export Data ขึ้นมา ตรงช่อง Output Feature Class เลือกพื้นที่ที่ต้องการจะบันทึก และเลือกนามสกุลเป็น Shapefile จากนั้นกด Save กดโอเค เมื่อเรียบร้อยแล้วจะได้ผลลัพธ์ Export ดังภาพ ลุ่มน้ำ เปิดคำสั่ง Basin โดยไปที่ Arc Toolbox Spatial Analysis Tool Hydrology เลือกคำสั่ง Basin ขึ้นมา ตั้งค่าที่ช่อง Input ใส่ Flow Direction ช่อง Output ตั้งชื่อ กด Save จากนั้นกดโอเค รอประมวลผล เมื่อเสร็จแล้วจะได้ผลลัพธ์ดังภาพ พื้นที่รับน้ำ เปิดไฟล์ flow_acc ขึ้นมา เปิดคำสั่ง Identify หาพิกเซลที่มีค่าสูง เพื่อที่จะเลือกเป็นพิกเซลที่จะเป็น Outlet สร้าง shapefile ประเภท Point ขึ้นมา New Shapefile ตั้งชื่อว่า Pour Point กดโอเค จากนั้น จุดลงในพิกเซลที่เลือก 1 จุด ทำการรวมจุดและพิกเซลที่เลือกเข้าด้วยกัน โดยเปิดคำสั่ง Snap Pour Point ที่ Arc Toolbox เลือก Snap Pour Point ที่ช่อง Input เลือก Pour Point ช่อง Pour Point Field เลือกเป็น ID ช่อง Input เลือกเป็น flow_acc ช่อง Output Raster ตั้งชื่อ กด Save เมื่อเสร็จแล้วกดโอเค รอประมวลผล เมื่อเสร็จแล้วจะได้ผลลัพธ์ดังภาพ เปิดคำสั่ง Watershed โดยไปที่ Arc Toolbox เลือก Spatial Analysis Tool Hydrology เปิดคำสั่ง Watershed ตั้งค่าที่ช่อง Input Flow เลือก Flow ช่อง Input Raster เลือก Snap_pp ช่อง Pour Point Fill เลือก Value ช่อง Output Raster ตั้งชื่อ กด Save จากนั้นกดโอเค เมื่อเรียบร้อยแล้วจะได้ผลลัพธ์ดังภาพ แปลง Raster เป็น Polygon โดยไปที่ Arc Toolbox เลือก Conversion to From Raster เปิดคำสั่ง Raster to Polygon ตั้งค่าที่ช่อง Input เลือก Watershed ช่อง Fill เลือก Value ช่อง Output ตั้งชื่อ กด Save เมื่อเรียบร้อยแล้วกดโอเค รอประมวลผล เมื่อเสร็จจะได้ผลลัพธ์ดังภาพ
죽어가는 듯 보이지만 죽지.